TRAP Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสิทธิโชค คุณแบ็คแคสไลเดอร์ คุณสัสินิพา คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณนภัสและคุณสายฟรี V8 มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาอีกแล้วกับการแนะนำการจัด deck นะของ ตู้ล่าสุดนะครับใน patch ล่าสุดของเรานะครับอ่ะวันนี้จะเป็น clan Oracle Think Tank ครับไปกันอย่างเร็วๆนะครับเราต้องจริงๆในวันอัดเราอัดหลาย clan แหละแล้วมันเยอะนะครับอันนี้เพิ่ง clan ที่ 4 เองมี 8 clan นะครับโอเคอ่ะ Oracle Think Tank ครับรอบนี้ออกมาเป็นสายของ Battle Sister นะครับผมนะแม่มดปาระเบิดของเรานั่นเอง ซึ่งแม่มด Battle Sister นี่ก็ออกมาเรื่อยๆเนาะจนรอบนี้ก็ยังออกมาอยู่นะครับเรียกว่าออกกันเกือบทุกซีซั่นเลยนะครับตัวเริ่มครับเราใส่เป็นโรเซนเมกัสนะครับถามว่าทำไมถึงใส่โรเซนเมกัสจะใส่ตัวเริ่มของ Battle Sister ก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ย มันจะมีแค่โนวามันจะมีแค่โนวาแองเจิลฟีเทอร์แล้วก็ Oracle Think Tank ที่มีตัวเริ่มแบบพิเศษนี้เท่านั้น เราก็เลยใส่ไว้หน่อยครับได้มือคืนด้วยแล้วก็กลายเป็นคิวในกองได้ด้วยนะครับนะทำให้แบบยื้อเกมกันไปได้อีก ก็เอาโรเซนเมกัสไม่แย่เท่าไหร่นะครับต่อมาเกมหนึ่งครับ ตัวตี12,000ใบ ตัว soul blast 2หงาย dam 2 4ใบ ตัวเปิด top deck 4ใบ PG เก่า ถามว่าทำไมต้องใส่ PG เก่านะครับ4ใบเนี่ยก็เพราะว่า มันติด Battle Sister ครับ แล้วมันมีตัวที่เอาไว้ combo กับการที่มันเป็น Battle Sister ได้ด้วยนะครับนะตัวเปิด top deck จำเป็นครับ เพราะว่าไม่มี skill อามาเทสึมาช่วยใน deck นี้แล้วนะจำเป็นต้องเปิดเองแล้วตัวมันจริงๆเก่งมากก็คือเอาไว้ส่อง top ว่าวางบนวางล่าง แล้วก็ตัวหงาย dam ครับ deck นี้แดก dam พอสมควรแต่มีตัวหงาย dam ให้ไม่เหมือนตอนที่เราทำ deck วิดดำ มันจะไม่มีตัวหงาย dam ให้นะครับ แล้วก็มาต้องรอตี hit แต่นี่ไม่ต้องแค่ลง rear soul blast 2หงาย dam ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว soul blast จริง deck มันไม่ค่อยได้ใช้อะไรด้วย โอเค มาที่เกรด2ครับ มี mage นะครับของตัว Legion 4ใบ คือเอาจริงๆนะครับ ภาค Legion อ่ะOracle Think Tank อ่ะมันออกมาแค่ประมาณ 3-4 ใบเท่านั้นแหละ แบบแรกคือ Battle Sister ที่เป็น Legion คู่กัน 2 ใบ อีกอันหนึ่งก็คือคู่ Legion ของอาม่าแต่ตอนนี้คู่ Legion อาม่ามันยังไม่ออก มันออกแต่แบซิสนะครับ แล้วก็จะมีตัวตี hit นะครับ counter blast R1 แล้วก็เปิด top deck ถ้าเป็น Battle Sister เอาขึ้นมือ ซึ่งตัวนี้ใส่เลยครับ 4 ใบนะครับ ได้ของแน่ เราถึงต้องใส่ PG นี่ไง แล้วก็ตัวตี 12 4 ครับวานิลา 1 ตรงเนี้ยในส่วนของเกรด2อ่ะ จริง ๆ มันมี Silent Tom นะครับ จะใส่ Silent Tom ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย แต่เราบอกว่าเราจัด deck Battle Sister ครับนะเราจัด deck Battle Sister หลักๆ ก็จะเป็นของใน Battle Sister หมดเลย แล้วก็การที่เราลด Silent Tom ไปตัวหนึ่งอ่ะ ก็จะทำให้เห็นว่า Silent Tom มัน triple rare นะเว้ย มันจะเปลืองมากกว่านี้อีก แค่อันเนี้ยก็มี triple rare ทั้งหมด 4 6 8 9 ใบเข้าไปแล้วนะครับ craft กันก็จะอ้วกแตกอยู่แล้วนะครับ Silent Tom มาเพิ่มอีกสัก 3-4 ใบเนี่ยน่าจะอ้วกแตกกันพอดี นะครับผมอ่ะก็เรียกว่าประหยัด cost ลงไปนิดนึงแล้วกันสำหรับคนอยากเล่นมันก็เล่นได้แหละนะครับมาที่เกรด3ครับก็จะมีคู่เจี้ยนครับ4ใบไอ้คู่เจี้ยนเนี้ยแม่งเทคแม่งดีนะมันบอกว่าถ้ามันเข้าสู่สภาพ Legion นะครับ counter blast 3จั่วการ์ดตามจำนวน Battle Sister ที่อยู่ใน center column นะครับแล้วก็ discard 1ใบบนมือก็คือถ้ามันอยู่ในภาพ Legion van มันเท่ากับมี2ใบถูกป่ะแล้วมีตัวต่อหลัง van ก็คือจะมี3ใบคว่ำ3จั่ว3ทิ้ง1แม่งคุ้มชิบหายนะครับพอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวเกรด1ลงมา soul blast 2หงาย dam คืนได้2ใบโอ้ได้ cost คืนด้วยนะครับนะแล้วก็ turn หน้าถ้ามีตัวมันก็มา ride ทับใหม่แล้วก็ทำ loop อย่างเงี้ยวนไปได้นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแค่ตัวรองๆครับใส่มาเผื่อ ได้ใช้แค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆไม่ได้ใช้เลยก็เป็นพวกพาเฟ่นะครับผมโมนากะแล้วก็สุดท้ายมันก็จะติ่งอยู่ตัวหนึ่งก็ใส่โฟเมดไปก็ได้จริงๆไม่ต้องใส่โฟเมดก็ได้นะใส่อะไรที่เป็น Battle Sister ที่เป็นตัวธรรมดาไม่จำเป็นต้องเป็น triple rare ขนาดนี้ได้นะครับนะวิธีการเล่นครับ deck มัน easy มากมันคือ deck ตีนะครับนะเวลาเล่นก็ ride ครับ ride ขึ้นเกรด1เสร็จปุ๊บ เราก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ride ขึ้นเกรด1เสร็จปุ๊บอาจจะตีแล้วอาจจะ boost ไปเลย เพื่อเอาเมกัสกลับเข้า deck แล้วก็จั่วคืนมานะครับพอขึ้นเกรด2เสร็จปุ๊บเราก็อาจจะใช้ในส่วนของตัวเกรด2ตัวนี้นะครับตีฮิตเพื่อเปิด top deck นะครับนะถ้าเป็น Battle Sister เขาขึ้นมือ อันนี้ได้มือแน่ๆอยู่แล้ว พอเราขึ้นเกรด3ปุ๊บ ถ้าเราใช้พวกนี้ไปเยอะไป เราก็สามารถลงเกรด1 soul blast 2หงาย dam คืนมาได้นะครับ too easy เลยนะครับแล้วก็รอที่จะ Legion ได้ครับ หลักๆ ให้ยืนเป็นตัว Legion ไว้แหละดีที่สุดของ deck นี้นะครับ พอยืนเป็นตัว Legion ปุ๊บ ใน turn ที่เราพร้อม Legion มี dam หงาย3 dam เรียบร้อย เราก็ลงมาจริงๆอ่ะมัน dam หงายมันทำง่ายนะ ถ้าเราเกรด2เราไม่มีตัวนี้ให้ใช้อ่ะ พอเราขึ้นเกรด3อ่ะ เวลาเราจะ Legion อ่ะ มันก็เกือบจะ3 dam อยู่แล้วนะครับนะ ถ้าสมมติว่ามี dam ใช้ไปแล้วอย่างเงี้ย ในช่วงของเกรด3อ่ะเราก็สามารถลงตัวนั้น ถ้า soul มันเหลือ2ใบก็สามารถ soul blast 2แล้วก็หงาย dam คืนมาได้อีก2ใบด้วยนะครับพอ Legion ปุ๊บหาตัวต่อตูด van ให้ดีๆ พอ Legion counter blast 3ครับจั่วแค่นั้นเอง แล้วถ้าสมมติว่าเรายังมี soul อีกก็ลงไปใหม่แล้วก็ soul blast 2แล้วก็หงาย dam ใหม่ แล้วก็มีมือให้เล่นอยู่ตลอดเวลาแค่นั้นครับ deck มันวนอยู่แค่นี้นะ turn หน้าก็ลงใหม่ครับ ride ทับปุ๊บนะครับถ้ามีตัวไอตัวเกรด1มาเดิมก็ลงตัวเกรด1ครับถอด 2 ก็คือถอดอะไรทิ้งไปก็ได้นะครับใน soul มันแล้วก็ ride ใหม่แล้วก็ Legion ใหม่ก็เขา3ก็ได้ของคืน คือ deck มันจะ loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากๆนะครับ trigger ของ deck มันก็ใส่เป็นคี4 draw 5นะ เพราะว่า deck มันจั่วเยอะอยู่แล้ว มีตัวช่วยเปิดเอาขึ้นมือ มีตัวจั่วมีตัวอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเป็นคี4ใบไปไว้กดเกมแล้วก็เป็น draw 5ใบนะครับ หรือจะเป็นคี5 draw 4ก็ได้อันนี้แล้วแต่คนละการสุดท้ายคิว4ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค Oracle Think Tank ไม่มีอะไรมากครับ เป็น deck ที่ค่อนข้าง common แค่ตีกับจั่วแค่นั้นเองนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆในช่องเราครับ อยากสนับสนุนช่องเราครับผมเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ ฝากร้านผม TRAP Shop นะครับลิงก์ใน description ข้างล่างเลยสุดท้ายนี้ก็ฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเราผมสวัสดีครับ